ทฤษฎีทุกทุกทฤษฎีบนโลกใบนี้อย่าไปเชื่อมัน แต่ศรัทธามัน คืออย่าไปเชื่อมันเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราทำตามทฤษฎีแล้วมันมันมันอาจจะไม่ success เนี่ยมันเราต้องทำปรับให้เข้ากับตัวเอง แต่ตรงศรัทธามันคือศรัทธามันเพราะว่า เฮ้ยเขาคิดมาแล้ว แต่เราจะต้องต่อยอดมันต้องไปปรับเพราะว่าทฤษฎีทุกณเวลานั้นมัน success ด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยปัจจัย แต่เมื่อยุคนี้มันต้องปรับ สวัสดีครับ ผมชื่อลุงโก้นะครับพัชรพลทรงศรี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพันไม้ Cafe&Farm แห่งนี้ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมเป็นเด็กจบฟองสบู่ ปี สี่สิบ นะครับจบมาก็ตกงานงานเกี่ยวกับจัดสวนงานเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ไม่มีเลยมินั้นเนี่ยผมได้มีโอกาส ไปเป็นครู นะครับสอนเกษตรการงานพื้นฐานอาชีพทีนี้การเป็นครูเนี่ยเราก็ต้องน้อมนำ เกษตรทฤษฎีใหม่มามาสอนเด็กนะครับเขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเมื่อสอนเด็กเพราะระหว่างสอนเด็กเนี่ยเราก็ต้องศึกษาถูกไหมศึกษาเพื่อความมีทำความเข้าใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบทฤษฎีไม่ดีมากแล้วก็วันหนึ่งตั้งใจว่า ผมจะต้องมีบ้านแบบนี้นะครับแต่ด้วยด้วยสภาวะเศรษฐกิจ เริ่มดีขึ้นผมก็มาเปิดบริษัทรับเหมาจัดสวนนะครับลาออกจากคุณครูแล้วก็มาเป็นผู้รับเหมาจัดสวนก็รับเหมาจัดระหว่างทำไปเนี่ยก็ก็สนุกสนานเพลิดเพลิน ลืมคำว่าพอเพียง ที่ในหลวงสอนลืมคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ไปเลยจนมาเจอวิกฤตอีกทีปีห้าหนึ่งนะครับ ผมก็นึกว่าเฮ้ยเราต้องมีบ้านแบบนี้แล้วล่ะผมก็ตามหาที่ดินนะครับแล้วก็มาได้ที่ดินที่นี่เมื่อปีห้าสี่แล้วก็เริ่มทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามพระองค์ท่านสอนการแบ่งพื้นที่ของผมก็จะแบ่งพื้นที่ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะมีนาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีปลูกพืชผสมผสานเลี้ยงสัตว์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี บ่อน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีที่อยู่อาศัยใน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รู้ว่าเอ้ยพอเพียงเนี่ยมันต้องพอดีด้วย นะครับผมทำเนี่ยผมมีบ้านสามไร่เนี่ยมันก็ใหญ่ไปนะครับแล้วผมบวกกับการที่ผม เลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงเยอะเกินนะครับผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรปริมาณค่อนข้างเยอะมันก็เกินตัวเมื่อเกินตัวปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ เกินพอดีนะครับเลยเปิดบ้านให้มันเป็น คาเฟ่เพื่อให้คนเข้ามาช่วยเราใช้ ผลลัพธ์นะครับจากที่การการที่ได้ได้ทำตามพระองค์ท่านนะครับ สิ่งที่ได้รับแน่ๆเลยก็คือความสุขนะครับความสุขจากจากเราเองเนี่ยเราทำแล้วเราเกิดความสุขแต่ครับว่าเมื่อเราเกิดความสุขปั๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับเรา เราก็ได้แบ่งปันคนอื่นนะครับแล้วก็ชุมชนก็ได้ ลูกค้าเองหรือคนที่เข้ามาเป็นแขกของบ้านผมเรียกว่าเป็นเป็นญาตินะญาติมาเที่ยวบ้านก็จะมาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ได้เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่างมีความสุขร่วมกันกับเรานะครับแล้วได้ประโยชน์ได้ได้แรงบันดาลใจกับเด็กๆก็จะได้มามาทำงานที่นี่ก็มีรายได้ชุมชนก็จะมาเอาของเอาผักเอาอะไรมาฝากขายความสุขและความ เขาเรียกอะไรการแบ่งปันที่พระองค์ท่านเนี่ยการให้เนี่ยมันก็ได้กลับคืนมามหาศาลแล้วก็ แล้วก็ผมว่ามันมันเป็นความยั่งยืนอันนี้คือสำคัญเพราะว่าเราใช้ชุมชนช่วยกันเรื่องของ พระองค์ท่านหรือก็คือพ่อของแผ่นดินเนาะ คือ พระองค์ท่าน คือคือพูดถึงเนี่ย พูดถึงพระองค์ท่านไม่ได้ <laughs> คือผมมีความรู้สึกว่า พระองค์ท่านเปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดินเนี่ยพ่อเนี่ย ผมเชื่อว่าพ่อคำว่าพ่อเนี่ยเจตนาดีกับลูกทุกคน ทฤษฎีของพระองค์ท่านหรือพ่อของ ของปวงชนชาวไทยเนี่ย พระองค์ท่านทำอะไรไว้ให้เราเยอะมาก เพียงแต่เราจะหยิบมาใช้อะไรให้เป็นประโยชน์กับเรา แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนะผม ก็คำว่าพ่อสอนให้เราพอเพียงเนี่ย ผมว่ามันมันมันสื่อได้ทุกอย่างเลย มันทำให้เราระลึกถึงพระองค์ท่าน แล้วให้เราระลึกอยู่ในใจว่าพระองค์ท่านสอนให้เราพอเพียงอย่างไรไม่ว่า เราทำแล้วเนี่ย กิจการจะดีไม่ดี กิจการจะเจริญรุ่งเรืองไปแค่ไหนเนี่ย เราก็อย่าลืมคำว่าพอเพียงที่พระองค์ท่านให้เรา มันจะทำให้เราดำเนินธุรกิจโดยไม่ประมาท มันจะเกิดความยั่งยืน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมระลึกถึงแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยที่จะลืมแล้วก็เราจะพยายามบอกว่าบ้านหลังนี้ก็คือเป็นเป็นบ้านที่พ่อสอนให้เราพอเพียงให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจำคำนี้แล้วก็ เลือกไปนำไปปฏิบัติใช้ผมเชื่อว่าเราจะเกิดความสุขได้ในคำคำนี้